เรียนคณะกรรมการการประเมินประสิทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ทุกท่าน นายประสงค์ โนนตาเถร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดงมันพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ขอนำเสนอการประเมินสัมฤทธิผลและการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังนี้ ประวัติส่วนตัว นายประสงค์ โนนตาเถร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโป่งสะเก็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสำโรง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสำโรง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนดงมันพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น โรงเรียนดงมันพิทยาคม บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการมานพ โคตรโสภา โรงเรียนดงมันพิทยาคม ตั้งอยู่ที่เลขที่ สิบเก้า หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลสะอาด อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทสถานศึกษา เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบห้า คน องค์ประกอบตัวชี้วัดด้านการประเมิน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต มีการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสร้างนวัตกรรมได้ มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา แบ่งเป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารบุคคล กลุ่มงานแผนและงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารทั่วไป ซึ่งเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน บริหารงานด้วยนวัตกรรมดงมันโมเดล ภายใต้เสี่ยวสมาร์ทพลัสโมเดล มีการบริหารจัดการที่เป็นระบบ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน และมีการติดตามประเมินผล องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน มีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต และสร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อใช้เครือข่ายในการระดมทรัพยากร และความร่วมมือจากภายในและภายนอกสถานศึกษา เครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ประกอบด้วย หนึ่ง เทศบาลตำบลสะอาด สอง เครือข่ายสถานีตำรวจภูธรน้ำพอง สาม เครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำบง สี่ เครือข่ายโรงพยาบาลน้ำพอง องค์ประกอบที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ดังนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินประสิทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ทุกท่านค่ะ